สวัสดีค่ะชื่อจะจะเทเดอร์จะไปเดินอีสิจิมดาอาจะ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  ตอนถึงสิบสามตอนถึงสิบสามไปว่าไปทำบุญนะครับสิบสองโอ้ เป็นแฟนนานาคนจะทว่าต่อไปวัดต่อไปทำบุญไปหา ดูแทนแต่ฝนจะตกกันเลยนะฝนจะมาจะดู ดูตอนเช้า ดูจะมา เพื่อนเพื่อนเลยนะเต้นตัวรับรองเลยปูจำดู ตาจำเดเขาบอกว่า เออ ตอนนี้นะคะตอนนี้ ตอนนี้ ตั้งแต่นี้จะไป อยู่ในจินข้าวก่อนที่ไปว่าไปทำบุญในจินข้าวที่ สิบเอ็ดโมงขึ้นแล้วจะจะสิบสิบโมงตอนนี้กลับบ้านแล้วต่อสี่สิบกลับมาทำว่าเที่ยงก็ดี ต่อนาเกทว่าดีตีหนึ่งจีแล้วเขาคือ ตีหนึ่งนะ ฮันเจฮันเจตนดับเน รอแล้วแต่ดี จานในทุกที่ หาตอนเช้าตอนนี้ปูนอนนับไม่ได้ตื่นนั่นตุกตุกร้านนะทำแบบเดินไม่มีตกใจตัว เป็นได้ปูคนเดียวตกใจจะได้เต็มตัวรับรองเป็นที่เสร็จแล้วจะได้สี่ถึงทุ่มถึง หาแต่ตำรวจ ตามรอบแล้วตอนนั้นไม่ได้ แล้วผู้ตา จับจำมาที่ว่าจะดูแบบนี้ปกติเราผู้ทา นะถ้าจะจบต่อต่อเป็นดาปี และตาเราดู จะดีใจได้ ได้ต้องจะนึงจะได้สองถึงทุ่มจะได้เออ ตอนนี้เรา ไม่ใช่ชุดนอนกระโปรง ว่าแต่เราเลิก ชุดนอนนะ ก็บาบาหันจะนะ เดี๋ยว จะแต่ว่าเออแต่แบบ จะดีเออ นี่ เต็มบ นี่คือคน นี่ นี่ตัวนี้นะครับตัวเรียน อีแฟนเก่งการอะไรเก่งการ เก่งการได้ต่อ เออ แบบ เก่งการชอบแบบแบบนี้ตัวนี้ตัว นี่นี่ นี่สุนัย แนม เราจะเก่งการแล้วนะคุณ จะได้เก่งการนะ นี่ นี่นี่นี่ นี่เป็นการคนนี่นี่นี่เป็นการนี่ ตรงนี้เป็นการ ตรงนี้เป็นเวิร์ก แต่เราเรา ครับว่า ฉันได้มีแฟนคุยอยู่ตับต่อกับพี่แล้วก็แฟนนะ จำใน ต้น เตียงคีเพราะว่าตับเป็นแบบนี้เขาได้ ยับแต่ดับตี ปกติเธอพัวความรักตอน ใน ตัวของยาฉันได้จริง เป็นการครอบครัวของเราแต่จริงหัวตาแต่นั้นจะถ้าตาเต็มโป ที่ไม่ถูกต้องจริงๆค่ะ มันดีอยู่จ้าใช้เราจะไม่ต่อที่จะตัวใจจีจีชิบเดอ จินเจอจินเจอได้ จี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 เดอโอ้ยจ้าจ้า บ๊ายบาย。